ท่านพ่อเรียกพวกเรามา ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ดูเหมือนพวกเจ้าจะแปลงกายกันพร้อมแล้วสินะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากลูกๆ อย่างที่ข้าได้บอกไป ข้าจะให้พวกเจ้าไปแฝงตัวอยู่กับพวกมนุษย์และพวกแวมไพร์ จงไปทำให้พวกนั้นเกิดความโกลาหลซะ โดยเฉพาะพวกมนุษย์ แมมม่อน เจ้าจงไปแฝงตัวอยู่ที่เมืองมืดซะ ข้าว่าน่าจะมีคนที่เจ้าน่าจะสนใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลย
รับทราบครับท่านพ่อ ไว้ใจผมได้เลยครับ
ส่วนเลวายทาน ข้าจะให้เจ้าไปแฝงตัวอยู่กับพวกแวมไพร์ แต่ว่าไป แวมไพร์นี่ก็เหมือนน่าจะเป็นญาติห่างๆของป๋านะ แต่อย่านับมันอยู่ในสารบบเลยแล้วกัน
รับทราบค่ะท่านบาอัน ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ถ้าพวกเจ้าพร้อมแล้ว บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะได้ลงไปทำภารกิจให้สำเร็จ ไปก็ได้แล้ว
ได้ครับ เชื่อมือพวกเราได้เลย งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
งั้นข้าขอตัวก่อนค่ะ
อย่าทำให้ป๋าผิดหวังเลย